สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี ธนูในเดือนธันวาคมพ.ศ. 2565 นะครับผมก็ เริ่มเปิดไพ่4ใบนะครับผมก็ ทำนายถึงดวงพื้นดวงแล้วก็ ตัวตนของชะตาก่อนแล้วก็จะจับไพ่4ใบซึ่งเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตก็เน้นเดือนธันวานะครับผมก็พูดถึงเดือนธันวา ว่าเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีธนูเน้นเดือนธันวา แต่เรามาพูดถึงพื้นดวงกันก่อนพื้นดวงราศีธนูเนี่ย จับได้แล้วก็อดีตที่ผ่านมาหรือตัวตนเนี่ยจับได้ไพ่ใบแรกก็คือได้ไพ่9ถ้วย9ถ้วยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีแล้วใบต่อๆไปก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีเดี๋ยวมาดูสไตล์การทำนายนะครับผม ราศีธนูพื้นดวงคือราศีธนูเนี่ยเท่าที่เราได้ไพ่ใบแรก9ถ้วยเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูไพ่คือผมจะบอกว่า ราศีธนูเนี่ย พื้นดวงถือว่าดีทีเดียวเพราะ9ถ้วยเป็นไพ่แห่งความสุขสำราญการที่เราจะมีความสุขเราจะมีความ happy รื่นเริงยินดีแจ่มใสเพราะฉะนั้นไพ่เนี่ยถึงบอกว่าราศีธนูน้อยมาก ที่จะอดอยากที่จะมีความ เศร้าโศกเสียใจหรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเงินเงินทองทอง ถามว่าทำไมเพราะราศีธนูส่วนมากใช้อารมณ์และความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกนี่สำคัญนะใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลบางทีมีพลังจิตมี sixth sense นี่คือหลักการของราศีธนูเลยมีความเป็นเด็กสูง เพราะฉะนั้นคำว่าอารมณ์ความรู้สึกกับเหตุผลเนี่ยสองอย่างเนี่ยคือต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่ผมจะบอกว่าทั้งสองอย่างจำเป็นจะต้อง balance กันแต่ผมจะบอกว่าคนที่ใช้เหตุผลส่วนมากว่า คุณต้องคุยกับผมด้วยเหตุผลนะคุณอย่าใช้อารมณ์ความรู้สึกมาวนเปกันสิ คนคนนั้นที่พูดเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิตเท่าไหร่เพราะคุณมีเหตุผลเยอะถ้าเยอะมากกว่าความรู้สึกส่วนใหญ่คนที่ประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ sixth sense หรือเราเรียกว่าความรู้สึกถ้าเกิดใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ไป search ใน Google ได้เรื่องเกี่ยวกับ subconscious mind นะครับผม ก็อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเป็นตัวที่ แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าความรู้สึกในที่นี้เนี่ยต้องมาจากความรู้สึกที่ดีไม่ใช่ว่าคุณอาศัยว่า ความรู้สึกส่วนใหญ่เป็นความรู้สึกลบๆเช่น จะซื้อของชิ้นหนึ่งก็ความรู้สึกจ๋าเลยว่าจะดีหรือไม่ดีตัดสินใจว่าจะดีหรือไม่ดีสุดท้ายคุณก็โดนชวดของดีๆไปแต่ราศีธนูส่วนใหญ่มักไม่เป็นแบบนี้ความรู้สึกที่ดีคืออะไรก็คือความรู้สึกที่คุณคิดว่าของที่ตัวเองเลือกต้องดีเสมอ ฉันเลือกสิ่งที่ดีเสมอให้กับตัวเองแล้วคุณก็เลือกส่วนใหญ่ราศีธนูผมพูดตรงๆนะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยคิดอะไรหรอกส่วนใหญ่จะอยากได้อะไรก็ทำไปตามน้ำแล้วมักจะสำเร็จเพราะเป็นคนมี sixth sense sixth sense ในที่นี้มากับความรู้สึกที่ดีงามอันนี้พอเข้าใจนะครับโดยสังเขป ความรู้สึกที่ดีเช่นคุณเชื่อมั่นว่าจะสำเร็จมันก็สำเร็จ และอย่างหนึ่งเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยราศีธนูส่วนใหญ่แล้วมักจะได้ไปต่างประเทศ มักจะมีเรื่องธุรกิจหรือ import export หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวต่างประเทศ ต้องมีอันละเหตุละเหินออกไปจากบ้านตั้งแต่ยังเด็ก หรือยังไงก็ต้องมีโอกาสที่ไปอยู่บ้านญาติบ้านยาย หรือบางทีไปดิ้นรนตั้งแต่ยังเด็ก ถ้าบางคนไม่ใช่ก็อาจจะมีธุระหรือว่าทำธุรกิจหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นราศีธนูเนี่ย จึงมักจะได้คู่ชาวต่างชาติ แล้วก็ได้ต่างภาษาจะดีกว่าคู่ที่เป็นคนไทยเขามีหัวความคิดก้าวไกลก้าวหน้า เป็นคนมีความรักอิสระในตัวเองค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นราศีธนูมีอะไร ผมจะบอกว่าอารมณ์ความรู้สึกในที่นี้เนี่ย ราศีธนูเป็นที่หนึ่ง Sixth Sense เป็นที่หนึ่ง อย่างที่ผมบอกไปว่า Sixth Sense มาอันดับแรก แล้วความรู้สึกที่ผมพูด keyword เลยนะ คือความรู้สึกที่จะร่ำรวยของราศีธนูถ้ามีเมื่อไหร่เนี่ย ไม่ใช่เป็นคนยากจนอดอยาก หรือเป็นคนที่มีความรู้สึกยากแค้น ราศีธนูส่วนใหญ่รวยทุกคน แล้วก็ ผมจะบอกว่าบางคนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี คืออะไรสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี ก็อย่างเช่นว่ามีลูก มีสามี มีคนที่แวดล้อมด้วยที่พ่นคำลบพ่นคำไม่ดีออกมา หรือบางทีก็ชวนไปทางที่วายวอดอะไรอย่างนี้ เช่นทะเลาะกันทุกวันหรือมีอะไรปัญหาอะไรที่แบบกักขังเขาหรืออะไรยังไง จะลากชาวราศีธนูให้ต่ำลงต่ำลงขึ้นเรื่อยๆ หลายคนที่ฟังคลิปผมเนี่ยน่าจะรู้ตัวเอง อันนี้ไม่ได้ด่าทุกคนนะ แต่ผมจะบอกว่าบางคนก็อยู่ในสถานการณ์ที่ผมว่ามักจะรู้ดีว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์แบบไหนและเป็นแบบไหน แต่ผมจะบอกว่าราศีธนูที่มีกัลยาณมิตร มีสังคมที่ดี มีครอบครัว มีลูก มีสามีที่ดี จะรู้เลยว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์แบบไหนและทำให้ชีวิตก้าวหน้าขึ้นแค่ไหน ผมจะบอกว่าเลือกของเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ถ้าตัดสินใจทำอะไรแล้วมักไม่ยอมล้มเลิกง่ายๆ เพราะเป็นคนที่ ดื้อเหมือนเด็กอะไรอย่างนี้ก็แล้วกัน แต่ไอ้คำว่าเด็กเนี่ยในที่นี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่า เด็กในที่นี้คือเด็กอัจฉริยะ เด็กที่มีความรู้สึกแบบ มีความสุขร่าเริง เพราะฉะนั้นเกิดคุณถูกสามี ในชาติเดียวกัน หรือคนก็ได้ที่อยู่ในชาติเดียวกัน ผมไม่ได้ด่าคนชาติเดียวกันนะ แต่ผมจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้ว คนละแวกใกล้เคียงบ้านใกล้เรือนเคียงมักจะมีทัศนคติที่ไม่ดี แต่ว่าถ้าเกิดหาคนในชาติเดียวกันก็ได้ที่มีทัศนคติเหมือนกับ ไม่ใช่เหมือนกับคุณนะ คือทัศนคติที่ ดีอ่ะ ก็คือเป็นคนที่มีความคิดดี ไอเดียแบบว่าบรรเจิด เป็นคนที่ปล่อยให้คุณเป็นอิสระได้ รักคุณในแบบที่คุณเป็น รุ่งครับ และอาชีพที่เหมาะกับชาวราศีธนู ผมก็บอกไปแล้วว่า import export การเดินทาง หรือบางทีก็เกี่ยวข้องกับทำธุรกิจขนาดใหญ่ หรือใช้อารมณ์ ความรู้สึก Sixth Sense หมอดูโหราศาสตร์ก็เป็นได้ เพราะเป็นคนที่มีไอเดีย และมักจะเป็นคนที่โชคดีบ่อยๆ ชอบในผลงานศิลปะ ทำเกี่ยวกับผลงานศิลปะก็ได้ ส่วนมากราศีธนูจะมีผลงานศิลปะเก็บไว้ นะครับผม มีผลงานศิลปะเก็บไว้ หรือทำอาชีพที่เกี่ยวกับ ของสวยงาม จิวเวลรี่ ผลงานศิลปะ พวกนี้ก็อยู่ในหมวดกลุ่มอาชีพของราศีธนู แต่ผมอาจจะไม่ได้พูดทั้งหมด เพราะอาชีพมีหลายร้อยแบบ มีเป็นหมื่น เป็นพัน เป็นล้านอาชีพ ก็อาจจะตรงกับคอนเซ็ปต์ที่ผมพูดมาได้ส่วนหนึ่ง เรามาดูไพ่อะพูดซะนาน ผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยทำนายถึงอดีตที่ผ่านมาเมื่อคร่าวๆนะครับผมแต่ผมจะบอกว่าไพ่4ใบที่ผมเปิดเนี่ยเน้นเดือนอะไรเน้นเดือนธันวานะครับผมอาจจะมีก่อนหรือว่ามีอนาคตอีกข้างหน้าหน่อยนึงแต่ก็จะเน้นเดือนธันวาหรือภายใน3เดือนที่ผมทำนายตรงนี้แต่เน้นเดือนธันวานะครับ ไพ่ใบนี้บอกว่าที่ผ่านมาไม่นานหรือณปัจจุบันตรงเดือนธันวาเนี่ยภายในตรงนี้นะพอเข้าใจโดยสังเขปนะครับผม มีความสุขครับช่วงนี้ระวังการกินการเที่ยวจะทำให้คุณอ้วนได้หรือบางทีก็มีความสุขกับบางคนนะไพ่ใบนี้หลายคนที่มีความสุขในเรื่องนี้อาจจะมีความสุขในเรื่องของเพศก็ได้เช่นมีความสุขกับการไปเที่ยวคนนู้นคนนี้แล้วมีการไม่อาจจะไม่ใช่เรื่องของเพศสัมพันธ์แบบมีอะไรกัน สมมติหรือบางคนอาจจะมีว่าไปกับคนนู้นคนนี้แล้วแต่คนแต่ผมจะบอกว่าบางคนที่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ย มันหมายถึงมีความสุขบางคนเป็นขอพูดตรงๆบางคนเป็นไบเซ็กชวลก็มีเหมือนกันสำหรับมีความสุขกับ เรื่องของ ไอ้นั่นอะเรื่องของอะไรพวกนี้ก็มีแล้วไพ่นี้ก็บอกว่าราศีธนูเป็นคนที่อิสระทางเพศไม่ได้เป็นคนที่กักขังทางเพศผมจึงบอกว่าคนที่ กักขังชาวราศีธนูไว้ในเป็นอานัตของตัวเองมักจะได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันราศีธนูเป็นราศีที่ไม่ส่งเสริมเรื่องความรักนะ ยกเว้นว่าจะได้คู่ที่มีไอเดียก้าวไกลหรือคนที่มีความคิดแบบบรรเจิดเช่นคนต่างประเทศผมจึงบอกว่าไม่ใช่ทุกคน เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ย จึงเป็นบอกว่าลักษณะนิสัยลักษณะตัวตนก็บอกได้สำหรับไพ่ใบนี้เหมือนกันและอย่างหนึ่งคือ ช่วงนี้คุณมีความสุขกับการกินการเที่ยวการที่ เสพติดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้หลายหลายอย่างและยังมีความสุขกับการที่พูดง่ายๆนะไพ่ใบนี้คือบอกว่าช่วงนี้คุณมีความสุขคุณมีความเรื่องหันกับการกินการเที่ยวการดื่ม แล้วยังเป็นให้ระวังเกี่ยวกับการด้านการที่ว่าอ้วนมากหรือบางทีก็ระวังเกี่ยวข้องกับการที่ ไม่ได้ดูแลรักษาร่างกายตัวเองมากเกินไปมีความสุขกับการใช้เงินหรือบางคนก็อาจจะ เขาเรียกว่ามีเงินเยอะมีเงินถุงเงินถังก็อาจจะเป็นช่วงนี้ได้เหมือนกันได้หลายอย่างนะครับผม เพราะฉะนั้นถามว่ามีเงินถุงเงินถังแล้วเป็นไง ไม่มีจ่ายอ่ะแต่ก็ระวังหมดเพราะว่ามันใช้จ่ายได้เกินคือคุณมีความสุขคุณก็ใช้จ่ายอ่ะอันนี้ผมใช้คำนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากพูดก็คือบางทีเอาไป ผู้หญิงทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายก็มีสิทธิ์เอาไปปนเปื้อคนนู้นคนนี้ได้เหมือนกัน คอนเซปต์นะครับไม่ใช่ทุกคน ผมพูดคอนเซปต์อาจจะตรงสำหรับหลายๆคนนะครับผมจะเป็นคอนเซปต์ ของไพ่นะครับไม่มีใครทำนายได้ตรงเป๊ะหรอกว่าทุกคนเป็นอย่างนี้หมด ผมจะบอกว่า ไพ่ใบที่2คือปัจจุบันเดือนนี้เลยเพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องเลี้ยงดูนู่นเลี้ยงดูนี่เยอะ ก็เป็นอย่างนี้หรือบางทีคุณอาจจะมีจดหมาย ที่ ไปให้ถึงแต่ว่าไพ่ใบแรกอ่ะ มันมีความสุข มีความเลิกหัน แต่จริงๆแล้วลึกๆอ่ะ เหมือนหลุมพราง แม้ว่าคุณจะมีเงินใช้จ่ายเปย์หรือไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ มีความสุข อาจจะไม่ใช่เรื่องของทางเพศเสมอไป แต่บางทีก็อาจจะ ใช้จ่ายเพื่อการท่องเที่ยวการดื่มกินก็เป็นได้ แต่ไพ่นี้คือจริงๆแล้วอ่ะ ปัจจุบันหรือตัวตนหรือว่าณตอนเนี้ยก็คือเดือนธันวาเนี่ย หรือปัจจุบันเลยแหละ เป็นแบบนี้ ก็คือมีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ หรือมีต้องอะไรต้องรับแบกรับ หรือมีสิ่งที่ตัวเองเนี่ย แบกเอาไว้อยู่ เช่น ภาระครอบครัว ภาระลูกน้อง หรือบางทีก็มีเรื่องเครียด มีเรื่องอะไรที่แบกอก แบกอยู่ในหัวหนักอกหนักใจ คุณต้องผ่านมันไปให้ได้ บางทีคุณอาจจะยิ้มล่าเหมือนใบเนี้ย เดี๋ยวผมหยิบให้ดู เนี่ยใบเนี้ย แต่ความจริงแล้ว มีค่าใช้จ่ายเยอะ ใช้คำนี้ ผมไม่รู้เรื่องอะไรนะ แต่คุณต้อง มันก็มีเป้าหมายที่จะต้องเข็นไปให้ถึงฝั่ง แต่ว่ามัน ก็ประมาณนั้น ไพ่ใบต่อไป ผมจะบอกว่าอนาคตดีครับ อนาคตคุณเปรียบเสมือนว่าจะมีงานมีการเข้ามา ผมจะบอกว่าไม่ขาดแคลนเงินหรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นสมัยไหน หรือว่าจะเป็นยุคไหนๆ ที่ผ่านมามันจะเป็นยุค ต้มยำกุ้ง ยุคอะไรสารพัด หรือยุค ไม่อยากใช้คำหยาบนะครับผม คือผมจะบอกว่ายุคอะไรก็แล้วแต่ราศีธนูรอดมาได้หมด คือแต่ว่าไพ่ใบนี้บอกว่าแม้แต่ข้างหน้าอนาคตการ คุณก็ยังมีงานเข้ามาให้คุณทำ คุณก็ยังมีสิ่งดีๆมาให้คุณเนี่ยได้คว้าเงินคว้าโอกาส เพราะเป็นคนหาเงินเก่ง จะมีงานแบบสายฟ้าแลบเข้ามา จะมีเงินแบบสายฟ้าแลบเข้ามาได้เสมอ เช่น คุณอยากจะขายเพชร แต่คุณก็ทำอาชีพขายเพชรอยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้ทุกคนนะ ขายเพชร ขายพลอย หรือบางคนก็อาจจะเป็นอาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าทำอะไรแล้วแต่เงินมันมาง่าย อาชีพพวกนี้เงินมันมาง่าย หรือใครไม่ได้ทำอาชีพพวกนี้ก็แล้วแต่ แต่ว่าเงินมันมาง่าย เพราะว่า มันเหมือนกับไหลเข้ามาเรื่อยๆ แต่เห็นไหม ไพ่ใบแรกก็ใช้ออกไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมพอเข้าใจโดยสังเขป แล้วไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใบที่3ที่จับเมื่อกี้ก็บ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะให้คุณลงทุนหรือทำอะไรได้เหมือนกัน ไพ่ใบสุดท้ายก็คือดวงเศรษฐี ดวงไม่ลำบาก หรือบางคนอาจจะเป็นผู้หญิง แต่ก็ได้ผู้ชายแบบนี้เข้ามาดูแลได้เหมือนกัน ก็จึงบอกว่า หรือบางคนอาจจะเป็นคนดูแลผู้ชายเองเลยด้วยซ้ำถ้าเป็นผู้หญิง แต่ไพ่ราศีธนูบอกว่าคุณน่ะเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วสรุป เพราะไพ่ใบสุดท้ายเป็นคือไพ่สรุป ตัวตนคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าล่ะ ตัวตนคุณเป็น เศรษฐีที่ถืออำนาจเงินอยู่ แล้วก็เป็นคนที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ มีสมบัติ มี เขาเรียกว่ามีที่ดิน มีสมบัติพัสถาน มีทุกสิ่งทุกอย่างที่หลายๆคนอยากจะได้ โดยเฉพาะสิ่งที่คนอื่นเลียนแบบไม่ได้ก็คือมี mindset มีอารมณ์ มี sixth sense มีพลังเหมือนเด็กๆที่หลายๆคนเนี่ยปรารถนา ผมจะไม่พูดเรื่อง subconscious mind มาก แต่มันเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยต้องการมากเลยสิ่งนี้ เพราะถ้าคุณมีคุณเหมือนกับว่าเป็นมีแก้วสารพัดนึกที่เสกได้ทุกอย่าง เรื่องนี้ต้องไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาหรือเรื่องทางจิตนะครับผม มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นเทวดาที่คอยคุ้มครองตัวคุณอยู่ ซึ่ง ประเทศไทยอ่ะมันมีสอนน้อยมากหรือบางทีก็ต้อง ผมจะบอกว่าบุคคลร่ำรวยหลายๆคนน่ะ รู้เรื่องนี้หมด อาจจะไม่หมดนะแต่ผมจะบอกว่าบุคคลที่มีความเด่นดังคนร่ำรวยหรือแม้แต่พวกดาราที่ประสบความสำเร็จดังๆจะรู้เรื่อง subconscious mind หมด นะครับผมก็ประมาณนี้ จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีธนูในเดือนพฤษภาในเดือนธันวาคมพ.ศ. 2565แต่เพียงเท่านี้ผมเป็นหมอดูลายมือเป็นโค้ชเป็นหมอดูลายมือไพ่สี่เป็นโค้ชไปในตัว แล้วก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่สอนเรื่อง subconscious mind นะครับผมก็แต่ผมจะไม่สอนใครซี้ซั้วนะครับผมเรื่อง subconscious mind ก็ อาจจะมีการไกด์ให้บางส่วนก็ไม่ได้สอนทั้งหมดก็ไม่ได้รับเปิดคอร์สสอนอะไรเท่าไหร่ไม่ได้เปิดด้วยแหละแต่ว่าผมจะบอกว่าใครที่ต้องการดูด้วยมือดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 นะครับผมไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ถ้าวิธีการดูผ่านทางออนไลน์นะครับผมผ่านทางออนไลน์ก็รายละเอียดทิ้งไลน์ดีธารัช256ไว้แล้วก็ดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผมมีอะไรก็ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชจริงจังให้กับปัญหาของคุณไปเต็มที่ให้กับปัญหาของคุณไปแล้วก็มีทาง Line OA Line Official Account ฝากกดติดตามฝากกดเป็นเพื่อนใน Line OA Line Account Line Official Account ก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างจะเข้ามาง่ายนะครับผมแค่กดลิงก์ที่ทิ้งลิงก์ไว้ก็เข้ามาได้เลย ฝากกดเป็นเพื่อนฝากกดเป็น ติดตามแล้วก็ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆใน Line Official ครับผมจะมีส่งข่าวสารใหม่ๆหรือข่าวคำคมคำอะไรดีๆไปหรือวิธีการกระตุ้นจิตใจคุณดีๆนะครับผมแล้วก็มีข่าวสารวัตถุมงคลอะไรต่างๆใหม่ๆก็จะส่งไปใน Line OA หรือ Line Ad Line Official นั่นแหละก็คิดว่ารู้จักกันนะก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างหรือใครจะดูลายมือดูไพ่ซีทาง Line OA ก็ได้นะครับผม ก็มี2ช่องทางในการดูติดต่อกับผมก็คือทาง Line OA กับ Line ธรรมดานะครับผมก็ถ้าเกิดช่องทางไหนผมไม่ติดต่อไปก็ ใหม่ช่องทางหนึ่งได้ผมต้องไปสักช่องทางหนึ่งนั่นแหละ มีวิธีหนึ่งคือที่ธรรมดาที่สำนักงานธรรมดาแบบ VIP ที่สำนักงานคือลายมือพี่ซีของเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นกุนซือเป็นที่ปรึกษากับคุณแบบที่สำนักงานแบบ VIP ก็ที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้กับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจะมาแบบที่1 ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงาน2แบบที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่ถ้าใครที่ต้องการโค้ชส่วนตัวที่สำนักงาน ใครเห็นคลิปนี้มีดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก็เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับผม แล้วก็เพื่อให้ญาติพี่น้องเพื่อให้คนที่คุณรักได้รับสิ่งดีๆก็ฝากกดแชร์ไปเยอะๆเพื่อให้เขาได้รับสิ่งดีๆวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ